천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันคลิปนี้นะคะ มันไม่ชัดมันพูดไม่ชัดเกินไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอถอดฐานยศฟันก่อน โอเค ก็กลับมาเจอกันคลิปนี้นะคะหลังจากที่ปูเป้ได้โพสต์นะคะว่า อยากให้ปูเป้ทำคลิปแนวไหนเพราะว่าช่วงนี้มีเวลาว่างแต่ก็ว่างแค่ตอนที่ถามไปแต่นี่ก็มาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะเพิ่งมีเวลาได้มาอัดคลิปเนาะก็ทุกคนลงความเห็นกันว่าอยากให้ทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะแล้วก็ปูเป้ได้เปิด คิว แอนด์ เอ ไปแล้วนะคะแล้วก็มีคำถามมาประมาณนึงส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามเดิมๆแต่ว่าเอาว่าเรามาอัปเดตกันละกันนะคะมาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ คิว แอนด์ เอ พี่อายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไรสูงเท่าไหร่ใจดีเอาคอมเมนต์หนูขึ้นหน้า YouTube พี่ด้วยนะคะก็พี่อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะย่าง ยี่สิบเจ็ด นะคะอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้ปูเป้อยู่ที่เพชรบุรีนะคะสูงเท่าไหร่ปูเป้สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะคะทุกคนมาต่อกันที่คำถามต่อไปนะคะพี่ปูเป้อายุเท่าไหร่น้ำหนักบวกส่วนสูงขอถามนะคะก็อายุกับส่วนสูงก็บอกไปแล้วนะคะส่วนน้ำหนักตอนนี้ปูเป้น้ำหนัก ประมาณ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด นะคะทุกคนก็คือจะบอกว่าน้ำหนักขึ้นยิ่งอบขนมยิ่งน้ำหนักขึ้นก็ไม่เข้าใจนะคะก็ไม่ได้กินเท่าไหร่นะทุกคนไม่ได้ชิมเลยจริงๆ ต่อไปนะคะพี่ปูเป้คิดว่าจะเลิกทำ YouTube ไหมคะไม่คิดว่าจะเลิกทำเลยไม่เคยคิดจะเลิกทำนะคะเพราะว่าทำไปเรื่อยๆไว้อัปเดตชีวิตตัวเองเผื่อเวลาแบบเบื่อๆก็กลับมาดูคลิปตัวเองก็เออฉันเคยเป็นแบบนี้หรอหรือว่าฉันทำอะไรแบบนี้ด้วยหรออะไรคำถามต่อไปนะคะพี่ปูเป้ชอบใครเป็นไอดอลมากที่สุดคะ แฮชแท็ก คิว แอนด์ เอ ก็ไม่แน่ใจว่าน้องถามมาว่าไอดอลในเรื่องไหนนะคะหรือว่าเป็นแบบไอดอลในการใช้ชีวิตหรือว่าศิลปินที่เป็นไอดอลอย่างนี้นะคะถ้าเป็นศิลปินเนี่ยปูเป้ชอบลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะเอาจริงก็ชอบทุกคนในแบล็คพิงค์อ่ะเออเป็นไอดอลเลยแล้วก็ฮยอนอานะคะส่วนไอดอลในการใช้ชีวิตเนี่ยปูเป้ชอบชอบเจ้ปูเป้เองก็คือพี่สาวที่เป็นลูกของป้านะคะคือเขาแบบว่าเก่งทุกเรื่องเก่งเรื่องหาเงินการดูแลครอบครัวอะไรเงี้ยคือเขาเก่งมากๆคือเราอยากจะเป็นให้ได้เหมือนเขานี่คือไอดอลในการใช้ชีวิตของปูเป้นะคะก็คือพี่สาวของปูเป้เองพี่ปูเป้มีแฟนหรือยังแล้วถ้ามีชื่ออะไรคะพี่ปูเป้มีแฟนแล้วนะคะชื่อพี่ออฟนะคะต่อไปพี่ปูเป้ชอบสัตว์ชนิดใดคะเพราะอะไรคะปูเป้ไม่ชอบสัตว์เลยทุกคนไม่ชอบสักอย่างสัตว์เลี้ยงก็คือไม่ชอบเลยสัตว์อะไรก็คือไม่ชอบเลยไม่เคยมองว่าสัตว์อันไหนที่แบบว่าอุ้ยมันน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฉยๆนะคนที่ดูใจร้ายเนาะแต่แบบเห็นแบบว่าเออเขาทำไม่ดีกับสัตว์นี้ก็สงสารนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบเลยจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงอะไม่ชอบ ทำไมพี่ปูเป้เปิดช่อง YouTube เป็นช่องทำผมคะ ทุกคนก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นช่องทำผม เอาไว้ลงแบบคลิปเรื่อยเปื่อย มีช่วงแรกที่ปูเป้ลงคลิปสอนทำผมไปอะแล้วยอดวิวมันพุ่งมาก เออ เราก็ชอบแบบว่าเฮ้ย มีคนดูแล้วเราก็อยากจะทำ คือปูเป้เป็นคนที่ดูช่องที่เขาสอนทำผมมาก็เยอะนะคะทุกคน แล้วก็เขาสอนแบบว่าสอนไว เออ ขนาดเราเองที่ทำผมเป็นแล้ว เราก็ยังไม่เข้าใจ เราก็เลยมองว่า เอ๊ะ แล้วคนที่ทำไม่เป็นเลยอ่ะ เขาจะเข้าใจแล้วเขาจะทำตามได้ไหม เพราะว่าเขาสอนเร็ว บางทีแบบแค่เอามาถักให้ดูแล้วก็ใส่เพลงมา เออ เขาอาจจะเอามาเป็นแนวทางให้สำหรับคนที่ทำเป็นแล้ว แต่สำหรับปูเป้อะ ปูเป้อยากให้คนที่แบบทำไม่เป็น เออ เขาได้ทำเป็น ปูเป้ก็เลย โอเค แชร์ในส่วนที่เราทำได้หรือว่าเราทำเป็นอยู่แล้ว ให้กับคนที่คิดว่าน่าจะยังทำไม่เป็นเนี่ยทำ แล้วก็มีหลายคอมเมนต์มากที่บอกว่า เออ เปียผมเป็นเพราะพี่ปูเป้เลยนะคะ พี่สอนละเอียดมาก เนี่ยก็คือแบบมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราเออทำคลิปออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่ตามเพราะว่าสอนทำผม เพราะว่าตอนนี้ปูเป้เองก็ตันนะคะ แบบไม่รู้จะสอนอะไรแล้ว เพราะว่าเทคนิคหรือว่าอะไรที่คิดว่าสอนที่คิดว่าตัวเองทำเป็นทำได้อะปูเป้ได้สอนทุกคนไปหมดแล้วนะคะ คือตอนนี้ก็ตันมากๆจริงๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนย้อนกลับไปดูหลายๆคลิปอะมันแบบทรงผมมันไม่ทิ้งห่างกันเลย คือมันใกล้เคียงกันมาก ปูเป้ทำได้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันยากกว่านี้ โอเค หัวคนอื่นอะปูเป้ทำได้ แต่หัวตัวเองอะปูเป้ไม่สามารถทำได้ ปูเป้ก็เลยไม่สามารถที่จะมาสอนในหลายๆทรงที่ทุกคนขอเข้ามานะคะ แบบเอออาจจะเป็นเปียแบบนี้แบบนี้ คือปูเป้ลองแล้วปูเป้ทำไม่ได้ ปูเป้ก็เลยไม่ได้มีคลิปออกมาสอนนะคะ ไอ้ที่มีคลิปออกไปนั่นก็คือปูเป้ทำได้นะคะ ทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปที่ผ่านๆมา แล้วก็ดีใจมากนะคะ ที่หลายๆคอมเมนต์บอกว่าทำได้เพราะปูเป้ เพราะว่าดูคลิปเรา คือแบบมันเป็นมันเป็นกำลังใจให้เรามากจริงๆ แต่ว่าก็ต้องขอโทษทุกคนอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่ามันตันแล้วจริงๆทุกคน อ่า หลังจากนี้ก็อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะมานั่งเม้าท์มอยกัน หรือว่าอาจจะมีแบบว่า one day with me อะไรประมาณนี้ เป็นคลิปแบบว่าการใช้ชีวิตของเรา เพราะว่าตอนนี้คือคิดไม่ออกแล้วในการทำผมนะคะทุกคน ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ พี่ปูเป้มีพี่น้องไหมคะ ถ้ามีแล้วมีกี่คน แล้วพี่ปูเป้เป็นคนที่เท่าไหร่คะ แฮชแท็ก คิว แอนด์ เอ ปูเป้มีพี่น้องสองคนนะคะ ปูเป้เป็นน้องสาวนะคะ มีพี่ชายคนหนึ่งอายุห่างกันหกปีนะคะ ใครคือแรงบันดาลใจในการทำ YouTube อันนี้ก็คือต้องยกความดีความชอบให้ทุกคนที่มาคอมเมนต์ แล้วก็ที่มากดติดตามช่องของปูเป้นะคะ เวลาเราย้อนกลับมาอ่านคอมเมนต์ของทุกคน เราก็ยังรู้สึกผิดอยู่ว่า เอ๊ะ เขาก็ยังติดตามเราอยู่ เขารอดูแบบคลิปถัดไป แต่ทำไมเราไม่มีเวลามาอัดคลิปให้เขาสักที ทุกคนคือแรงบันดาลใจในการทำคลิปของปูเป้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะคะ ทำไมถึงเริ่มทำ YouTube คะ แรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ย ปูเป้แค่มีช่องไว้เฉยๆ แล้วก็กะว่าจะลงเล่นๆ ปูเป้เป็นคนชอบตัดคลิป เมื่อก่อนชอบตัดคลิปแล้วก็ลงมาก จะชอบลงใน Facebook ส่วนตัวเราก็เลยเอ๊ะ บางทีมันก็รู้สึกว่าลกเฟซ เราก็เลยเออแอบเอามาลงใน YouTube แล้วก็มันมีคลิปหนึ่งที่ปูเป้ทำก็คือคลิปทำผมอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ แล้วมันปัง คือมันมีคนดู เราก็เลยเอ๊ะ เริ่มมาทำคลิปจริงจังดีกว่าว่ะ แต่ว่าพอมาช่วงหลังก็คือเราก็ต้องแบบขายของเนาะ เราก็ต้องทำขนม เพราะว่าปูเป้ทำขนมเองทุกตัวนะคะ ปูเป้ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมาทำคลิปให้ทุกคนดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปูเป้ไม่มีไอเดีย คือมันตันแล้วในเรื่องของการทำผม ปูเป้ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไร ถ้าเกิดว่าจะไปข้างนอกก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ช่วงนี้มันก็โควิดเนาะ แล้วก็เป็นคนที่เขินกล้องนะคะ ไม่กล้าคุยกับกล้อง อันนี้ก็คือต้องอยู่คนเดียวถึงจะกล้าพูดกับกล้องนะคะ คำถามสุดท้ายนะคะทุกคน พี่รู้จักวอลเลย์บอลไหมคะ อันนี้มันเป็นคำถามโจ๊กหรือว่าคำถามจริงจัง อันนี้อยากรู้จริง ต้องรู้จักสิคะ แล้วก็เออพูดถึงวอลเลย์บอลปูเป้มีเรื่องเล่า คือปูเป้อะเป็นคนที่เล่นกีฬาไม่เก่งเลยนะคะทุกคน แต่ว่าจำได้มันเป็นกีฬาหมู่บ้านอ่าไม่ใช่สิ ของเขาเรียกว่าอะไร กีฬาตำบล เออ แต่ละโรงเรียน โรงเรียนประถมอ่ะจะต้องมาแข่งกัน แล้วเผอิญว่าคนที่ต้องเล่นวอลเลย์บอลน่ะ คือเขาไปแข่งอย่างอื่น ไอเราเป็นตัวแปร <laughs> คือเราต้องไปเติมเขา เราก็เลย โอเค งั้นฉันเล่นแทนก็ได้ แล้วพอเราไปเล่นแทนอ่ะ ปูเป้เป็นคนที่แบบเล่นไม่เป็นอยู่แล้วทุกคน ฝั่งตรงข้ามเขาเสิร์ฟลูกมา เออ เราก็จะวิ่งไปรับ แต่เอาอะไรรับรู้ไหม เอาหน้ารับ ล้มตึงเลยทุกคน หลังจากนั้นปูเป้ก็คือไม่เล่นอีกแล้วค่ะ พอ พอกันที พอ เตะบอลเหมือนกัน เตะแล้วลื่น ลื่นแบบลุยปุ๊ดนะสูบ่ถือลูกบอลซ้ำ แล้วก็เริ่มล้มถิ่มซื่อนี่ อยากอาย อยากอาย ก็เลยเศร้าเล่น กีฬาเนี่ยบ่เอาเลย โอ้ ก็เลยไม่เล่นกีฬาเลยนะคะ อืม เขิน ทำอะไรก็พลาด พลาดไปหมดทุกอย่าง เออ เล่นได้อย่างเดียวก็คือเปตอง อันนี้ก็คือได้ ได้เป็น เป็นมือวางนะคะทุกคน ก็คือชอบแบบว่าชอบอยู่ใกล้ ชอบคลอเคลียร์ จะอยู่ใกล้กันตลอด <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามา ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะมาแบบว่าอัปเดตชีวิตหรือว่ามาเม้าท์มอยเรื่องความรัก คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ปูเป้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย